ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ข้างหลังก็กดตะกร้ายายจุ๋ม รอคลิปเออรอพี่จุ๋มวันนี้มานะตลกขำขำแน่ตลกแน่
เอาเหรอ <laughs> จริงเหรอนี่
รอดูพร้อมเดลได้เลยอ่ะ
จริงเหรอนี่
หนูเห็น teaser หนูยังแบบ
กี่โมงนะกี่โมงนะ
ห้าโมง
ห้าโมง
หนูยังแบบเฮ้ย
มันจะเป็นคลิปในตำนานที่มันหา
จริงๆ
ซึ่งคุณบุ๋มเขาจะไม่ไปแน่นอนต่อไปเนอะปะ
ไม่เอาอีกแล้วลาก่อน
มันจะเป็นคลิปในตำนานนะคะ
ตำนานแน่ ไม่จอยเลยฉันน่ะ
มันจะมีหลายเออนี่แค่นี่แค่ตัวอย่างใช่ป่ะ <laughs> นึกภาพเห็นเออภูผากับน้องเดียวก็ก็หาแล้วพี่นะ
จริงๆ
เราเหมือนเอาเด็กไปไปแกล้งนะเนาะ
เราแกล้งตัวเองค่ะ
เราแกล้งตัวเอง
หนูอ่ะ
เขาจะตัดลงไหมว่าที่เขา โวยวายคุณบุ๋มนะน้องโมเดลนะ
เออหนูเขาถ่ายหรือเปล่าตอนนั้นน่ะ
ใช่ป่ะ ตอนนั้นน่ารักมากเลยนะ
จริงถ้าถ่ายอันนั้นน่ารักมาก
ป้าโวยวายหลานเอ้ยหลานโวยวายป้าว่า
จริงๆเราไม่เรายิบอิบอิบ
ใช่ไหม
เราอย่าพูด
เออเราแบบพอพอพอแค่นี้พอ
พอละพอละพอละ เฮ้ยเห่าอะไรอะลูก
มันเกี่ยว มันได้ยินเสียงพี่เมื่อกี้มันไม่ได้ยิน
จริงๆเมื่อกี้ไม่เห่าเลย ฉันหนูใช้ใช่หนูใช้แป้งนี้ใช่
อุ้ย ผมเขาม้วนให้ผมยังอยู่อยู่เลย คุณสาผมไปยัง
ค่ะเอ
เนอะนี่ดิ เห็นไหม หรือคุณม้วนไปแล้ว
หนูม้วนไปแล้วพี่จุ๋ม
รอบนึงอะนะ
ม้วนแบบม้วนมันหนีบขึ้นไปมาเพิ่มมั้ง ตลกจริงอยากดูเออเดี๋ยวได้ดูแล้ววันเนี้ย
ห้าโมงเย็นใช่ไหมตั้ง ดูก่อน พี่เก่งมาได้พี่ขายของอยู่พี่ว่าเดี๋ยวคุณหมาจะได้
เหงาอีกคนนึงปะเนี่ย
เก่งว่าขายได้นะพี่จุ๋มวันนี้ เขาจะมาบ่ายๆ
เดินเดินเดินมันเต้นแล้วพี่จุ๋ม ไม่ได้ชอบเอาแต่ใจ
กลับเช้านะวันนี้
ถ้าใช่ก็จะให้ทั้งตัว แล้วไงต่อนะ
หน้าแต้มบอกเลยไม่เคยคิดกลัว
ลาแต่บอกเลยไม่เคยนะกลัว
คิดกลัวเดี๋ยวนะกว่า ดอกนะพวกผู้ชายทั้งหลาย พี่ร้องจะได้แล้วตอนเนี้ย
ลีลาดีผมที่จะเปไม่เป็น
ใช่
โดนใจจัดเต็มจะให้
จ้า
เลขที่บัญชีบอกเลยฉันไว้
ทำนี่ทิ้งไว้เปล่า
อ๋อเหรอ
เออ
วิต้องเสียราคาลิขสิทธิ์ให้แม่ไม่ลองแล้ว ฉันคือผู้หญิงสายแปร์ที่พร้อมแพ้ทุกอย่างคบใครจริงจังนะ
คุณผู้หญิงเขาต้องมีท่าอะไรนะไอ้แขนใช่ไหมคุณบุ๋ม
ทำอะไร
มันท่าออกกำลังกายค่ะนะ
เหรอเออจริงๆเขาควรม
ที่เขาที่เขาหมุนหมุนีนะเขาหมุนนี่ก็เต้นหมุนอยู่นี่
ถ้าเธอยังมีปัญหา บอกมาเท่าไหร่
<laughs>
โอ๊ยตลก ใครไม่เคยฟังนะคะเพลงนี้นะคะผู้หญิงสายเปย์ของยายลีนะคะไปฟังกันได้นะคะ เดี๋ยวเขาจะหาว่าลูกไม่แบบไม่สนับสนุนนะคะฉันว่าเขาคิดไปแล้วแหละแต่ฉันก็แบบนิ่งๆก่อนฉันก็ให้เขาดังด้วยตัวเองก่อน เดี๋ยวช่วยคอยช่วยสนับสนุน ไม่ได้เหรอได้ดิ ใช่ไหม
ร้องเพลงฮะ
เออช่วยสนับสนุน
ก็นี่ไงคนร้องให้คนติดหูนี่ไงก็ถือว่าสนับสนุน
เออฉันก็นั่งร้องอยู่แต่ว่าตอนนี้มันมันติดหูอีกเพลงนึงมากกว่าตอนเนี้ย <laughs> มันผิดจังหวะไปนิดนึงอะแม่
ออกชนกันอ่ะเนาะ
มันชนกันไปนิดนึงอะ
มันน่าจะ คนละเดือน
มันร้องอันนั้นก็ร้องมันสรุป
ปล่อยผิดเดือนนะคะ
เงิน everything อะไรนะเงินเงินเท่านั้น
ปล่อยผิด
everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้เบยบินขับพอแช่แล้วมันฟินฟินฟินเดินคาแบ็คเข้าปาร์ตี้ที่มีแต่ธีม โอ้ย อันนั้นมันติดหูอ่ะ มันตราตรึงมากเลยตอนนั้น
ช่างบอกว่าอะไรนะให้ให้จับแล้วก็ไหลใช่ไหม
มันต้องได้ไงมัน
มันต้องไดอันนั้นเนาะของช่างเนาะเขาไม่ได้ม้วนเนาะ
เออ มันจะยากเกินไป
ยากนั่นนะนะ ผมจะไม่เอานะคะนั่นนะม้วนเอ้ยไดไม่เป็นคือผมไหมนั่นนะ ผมติด
กบอก็หาอะไรนะอ่านไม่ทันอยากเข้าด้อมเข้าด้อมต้องต่อคิวอะแม่พี่บุ๋มไปเดทเหรอคะไปกับถ้ากบไม่ลูกให้พี่จุ๋มเป็นพี่เลี้ยงรับรอง ลูกห้าวเป็นเด็กผู้ชายเลย
บ้าพี่ก็มีวิธีสอน
ไม่ฉันเห็นแต่โมเดลสอนพี่จุ๋มพี่จุ๋มตั้งสติก่อนเธอไม่ได้สอนเลยยายเดลสอนยายจุ๋มแทนจ้า <laughs> ยายเดลก็จะแบบพี่จุ๋มทำไมพี่จุ๋มเป็นอย่างงี้อยู่นี่นั่นนั่น
เขาก็จะมี เขา อุ้ย น้องโมเดลน่ะ เขาเหมือนแบบแต่ว่าท่านพี่นี่เขาก็มามาเหมือนเมื่อวานนี่เขาไอใช่ไหม
เออ
เขาก็ไม่ยอมที่จะจิบน้ำใช่ป่ะน้ำผึ้งมะนาวนะ
อืม
แบบว่าไอไม่หยุดอย่างเงี้ยผู้ชายจะพาไปหาหมอ อย่างวันนี้เขาก็กินสผลสรุปเขาจะพี่จุ๋มไหนเอามาสิอย่างเงี้ยเนาะป่ะ
มันไอเกินอ่ะ
มันจะไม่ยอมแต่ก็ยอมเนาะไหม
มันไม่หายเนาะ
อืมนี่เขาดีขึ้นแล้วเพราะว่าเขา เมื่อเช้านี้ก็บอกพี่ให้อันนี้อะไรนะ ทำน้ำมะนาวให้ กับน้ำผึ้ง เออ
เดี๋ยวอาจจะเป็นรองโควิดรองโควิดโอ้ยคิ้วหนูเข้มมากเลยอะพี่จุ๋ม
อืม
ทำไงอะแม่
เอาธนบัตรลบลบลบนิดนึง
ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้บอยบิน โอ้ยคิ้วหนูเป็นปิงแล้วทำไงดี ดูดิ ทำไมไม่มีใครห้ามเลยอะ ฉันก็แต่งอยู่นั่นแหละ
นี่ม้วนผมสวยเนี่ย เครื่องม้วนนี่เนาะ
วันนี้หนุ่ยแต่งงานนะ
เอ้าเหรอ
เออแต่ไปไม่ได้ หรือว่าพี่จุ๋มจะไปแทนส่งพี่จุ๋มไปเป็นตัวแทน
โอ้โห งาน
อ่างทอง
โอ้โห พี่ปูไปไหม
ไม่แน่ใจ
น่าจะไปเนาะ
ก็จะไปปะ
ใช่ไหมเพราะว่าคุณคุณไม่มีงาน
ถ้าไม่มีงานแต่หนูแต่หนูมีเนี่ย
คุณไป
ลบเขียนใหม่ใช่หรอคะ
คุณไปบ้านคุณพีทนี่เนาะ ฝากซองไปก็ได้
อ่างทองก็แค่ปากซอย
เปลี่ยนชุดแล้วก็ไปดิสี่ทุ่ม <laughs> งานเด้อ
กล่องเจ้าปัญหาคือกล่องจริงงานเลิกกล่องเจ้าปัญหาก็คือรองเท้าพี่พีนั่นเองถูกต้องค่ะที่แม่แกะแล้วหนูว่าไม่ใช่นะหนูโมโหเพราะว่าหนูกลัวว่าแม่เขาทิ่มไปแล้วมันจะไปโดนรองเท้าหรือเปล่า
ใช่ไหม
นึกออกไหมเพราะว่ากล่องมัน no box มามันไม่มีแบบ
ไม่ แล้วคุณผู้หญิงไม่ได้แกะธรรมดาเนอะปะ
ใช่เอา
รอยคัตเตอร์แบบ
กรีดลึกอะแล้วถ้าโดนอะเธอ
เออ ประมาณสี่ห้าเส้นน่ะนึกออกปะ
รองเท้ามันแพงเถอะเฟ้ยฉันยังไม่กล้าซื้อเองใส่เองเลยนึกออกไหม เวลาซื้อให้ตัวเองไม่กล้านะซื้อให้ผู้ชายนี่เปย์เต็มที่เลย
เอาเราก็แบบ
เขาให้ฉันมาเยอะ
นึกออกปะ เขาให้เราเราให้คนอื่นเมื่อเราไล่จากคนอื่นเวลาเราให้คนอื่นกลับเราก็ไม่เสียดายของนึกออกไหม
จริงแล้วถ้าให้ตัวเองคิดก่อน
แต่ถ้าเออมันก็ มันก็เป็นอย่างนั้นนะคะ
จริง
แต่ถ้าให้คนที่แบบเราไม่ได้อะไรจากเขานั้นมันก็จะเสียดายนิดนึงนึกออกไหม
เนาะ
อืม เอา อันนี้สพี่นะ
ไม่เราดึงแรงเงาหัว
มันจะได้ม้วนดีไง
แล้วฉันเสียบอันนี้เลยเพราะฉันรู้ว่าเธอจะขึ้นมาฉันก็เสียบอันนี้เลย
อืมมันสวยใช่ไหม
เป็นไงเพราะว่ามันมาจากการดึงนะเนี่ย
เสียนนั่นนะเสียน ใช่ไหมมันดึงดึงใช่ไหมผม
ดึงจากหัวอย่างนี้เลย
เออพี่เห็นพี่เห็นผมดึงนะพี่ก็เลยแบบ
โยก พี่จุ๋มเหมือนผมสวยกว่าฉันอีกอะเดี๋ยวนะ กล้องมัวมัวอีกแล้วเหรอ ครีมโมเรน่าใช้ดีมากใช้มาสามวันดีดีค่ะบอ
คันตานะคันตานะ
ไม่แบคันตา
เออเพราะว่ามันกินขี้แมวเปล่าวะคุณบุ๋ม อืม อืมคันนั่นน่ะ
เออเสียงเกา มันแพ้ฝุ่นแมวของทรายแมวปะเนี่ย
เออ พี่แบร์ พี่หยอดตาให้มันวันนั้น
หมาฉันมีหมาตัวหนึ่งไอแบร์ทุกคน ถ้าขี้แข็งขี้ไม่ออกก็ลองกรีดแบบอ๊ะอย่างเงี้ย
ร้องอย่างนี้ด้วย ใช่ไหมเหมือนเหมือนคนทำอะไรมันอะเนาะ
ร้องเหมือนคนแบบอ๊ะ
เออ
คันตาก็ร้องแบบเสียงเมื่อกี้ จริงๆนะบางทีตกใจใครกรีดหมากรีด ขี้แข็ง โอ้ยอีแบร์ อุ๊ยทำไมพูดอีอ่ะ อยากโลนไปหมดเลย เหนื่อยทำผมให้ลูกไปโรงเรียนกรีดแรงเกินแกจริงๆขวัญ ใช่ไหมพี่จุ๋มเนาะ
ใช่
กรีดได้แบบ
แบบนั้นแหละพี่เบนอ่ะ ขี้ไม่ออกก็แบบนี้
จริงขี้ไม่ออกก็เป็นอย่างนั้นเพิ่งไปดูคลิปมา แม่เอาพิมพ์พิมพ์แอปอื่นไม่ได้นะ
ใช่อย่าไปพิมพ์เยอะนะ อ่ะเสร็จข้างหน้าเสร็จแล้ว
รอนแล้วผมทำอะไรผมอยู่ หนูอะคะหนู หนูเป็นคนผมเส้นใหญ่อะ
ใช่
มันค่อนข้างที่จะอยู่ ถ้าม้วนดีๆอะอยู่
ผมคุณเส้นใหญ่มาก
มาซาร่าจากขวัญจีรา
อืม
สั่งแป้งผิวสองสีออกเหลืองใช้เบอร์อะไร ผิวสองสีใช้เบอร์สามค่ะผิวขาวเหลืองใช้เบอร์สองอ่ะ ค่ะใช่ มาซาร่าจากขวัญจีราที่ซื้อมาจากอังกฤษ อังกฤษอังใจ หน้าหนูหนูใช้เซรั่มนะ หนูมาหน้าเช้าเย็นอ่ะมันเลยมีความฉ่ำเกิดขึ้นเพิ่มเติมด้วยแล้วก็ เดี๋ยวมาร์กนี้หมดอ่ะหนูจะใช้ครีมตอนนั้นให้ผิวพอกหน้าไว้ พี่จุ๋มมันมีมาร์กแผ่นสูตรใหม่เดี๋ยวเขาจะส่งมาให้ลอง
เนาะ
เออหนูบอกว่าสูตรเก่าไม่ได้ไม่ผ่าน
ใช่
พี่บอกว่าพี่จุ๋มแบบไม่ผ่านแสบหน้า พี่เลี้ยงใช้ปุ๊บแล้วแสบหนูก็เลยแบบไม่ต้องลองต่อละ
แสบจริง ขนาด ขนาดพี่อันนี้คุณยัง
พี่จุ๋มแพ้ง่ายกว่าหนูค่ะ
จริง พี่เป็นคนแพ้แพ้ง่ายมาก
ดีค่ะจะได้มีคนลองให้ค่ะ
เพราะว่าเวลาพี่แพ้ใช่ปะมันจะคันแบบ อีสานใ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 นเครื่องสำอางตัวนั้นน่ะ
เฮ้ยดูดิผมเป็นแพรเลยอ่ะ นอนนี้น้องบุ๋มกับคุณพีทเป็นคนดังมากในตอนใช่หรอ
กดเข้าไปก็เจอจริง
อันนี้จริงปะเนี่ย
มีแต่คุณบุ๋มจริง
แต่หนูไม่เห็นเจอตัวเองเลยนะหนูหนูเจอแต่ว่าไม่ได้เจอเยอะ
เจอเจอทุกคลิป เจอทุกคลิปคุณบุ๋ม
แล้วเจอหน้าตัวเองบ้างไหมล่ะเราอะ
พี่เหรอไม่ค่อยเจอเพราะว่าส่วนมากเขาตัดแต่คุณบุ๋มลง
เออ ฮะ แต่มันก็เจอพี่จุ๋มอยู่ข้างหลังเหมือนกันอะบางทีอะหนูเห็น
เออแค่เจอตอนบางทีเจอแค่ข้างหลังแต่ว่าส่วนมากเป็นคลิปคุณบุ๋มกับคุณพีท ใช่ไหมพี่เป็ดอุ้ย
ไม่เอาใหม่ไม่ใช่ฉันค่ะ
นอนเป็นบ้านเนี่ยมันนอนเป็นบ้านนะ
ตะพีทค่ะ ตะพีทนุ่นค่ะคนดังอะไม่ใช่ฉันค่ะ หนูได้ดอกไม้อีกช่อหนึ่งเหรอเห็นปะ
อืมเดี๋ยวไปเก็บ
อุ้ยแล้วผมดูดิอุ้ย
ไปเก็บข้าง
หนูไปดูแลช่างเหรอคะมา
ไปเก็บข้าง เออ
เอาหันเฝ้าช่าง
เขาจะเป็นอย่างนั้นจริงๆเวลาช่างมาฮะ
พี่จุ๋มแล้วแล้วพี่พีบอกว่าหรือป่ะเข้ามาดิเข้ามาในกล้องพี่พีบอกว่ามันไม่ได้เฝ้าช่าง
มันเฝ้าจริงตอนแรกมันอยู่ข้างนอกมาแล้วก็นั่งเฝ้าช่าง
มันไปมันไปขี้เออน้องเฝ้าช่างช่างทำอะไรห้องเราคะ
มันเดินตามเขาพี่ก็ใจหายเป็ดว่าพี่เปิดประตูไว้ว่าเป็ดไปไหนช่างมาอยู่นี่อยู่ข้างใน
ใช่ปะเนี่ย
เออแล้วพี่เดินมาเจอแล้วพี่ก็ถ่ายรูป ช่างเอมาจะเป็นอย่างนั้นจริงๆบุ๋ม ทุกครั้ง
ช่างไม่งงเหรอ
ตอนแรกที่ยังตอนแรกที่ยังไม่เข้าห้องน้ำน่ะมันจะเดินมานั่งอยู่ตรงนี้มานั่งตรงนี้มาเฝ้าตรงนี้
มาเฝ้าเหรอ เฝ้าช่าง
เออมันจะเป็นอย่างนั้นเหมือนเป็นคนแปลกหน้าหรือเปล่าหรือมันเคยเห็นบ่อยก็ไม่รู้
เป็ดนางเก่งอ่ะ
คนอื่นมามันยังไม่อันนี้ใช่ป่ะแต่ช่างเอมาปุ๊บมันจะมานั่งตรงนี้
ช่างแอร์เลี้ยงแมวปะ
ไม่รู้แต่เขาก็เขาก็ชอบแมวอยู่ ช่างเอมาปุ๊บมันจะมานั่งตรงนี้เลยคอเคลียร์กับเขาแล้วก็นั่งเฝ้าถ้าช่างเอไปล้างแผ่นนั้นข้างใน ก็จะเดินเข้าไปแล้วก็ไปนั่งเกาะอยู่ตรงนั้น ใช่ไหมพี่เป็ดหนูเฝ้าช่างใช่ไหม
เฮ้ยหนูลืมตัวต้องออกแล้ว
หนูเฝ้าช่างใช่ไหมคะ
ถามจริง
หืม
เป็นอะไรเอ่ยบุ๋ม
อืมหนูเฝ้าช่างเหรอลูก
พี่จุ๋มขอนาฬิกาสีดำหน่อย เออหนูลืมตัวหนูต้องออกจากบ้านแล้วอะ ลีลาเล่นสนุกอะไรเอ่ย
อ่ะ
จริงพี่จุ๋มทำผมให้สวยเลยแล้วก็กระเป๋าใบนี้เลยแล้วกันเพราะว่าต้องออก
เห็นไหม เหลือใบนี้ก็ได้เพราะว่าอืมอืม
จริง
แหวนเอาปะเนี่ยไม่เอา
ไม่เอา
ไม่เอาก็เก็บเดี๋ยวก็ร่วงหายนี่มาทิ้งตรงนี้ ยิ่งใกล้ถังขยะ นี่พี่ชอบพลอยอีนี่สงสัยพี่ชอบสีฟ้า
เม็ดมันเป้งเนาะ
นี่คือสีฟ้า เออซองคุณหนุ่มอยู่ในตู้นะคะ
พี่จุ๋ม
ซองของเปาคุณหนุ่ม
อ๋อและทอง
ฮะ
มีทองด้วยอ่ะนั่น
เอาเหรอพี่ยัดเข้าไปนะ
อ่ะอันนี้เอาไปเลย
ไม่รู้มีอะไรไม่รู้ในถุงอะ ใส่เข้าไปหมดเลยทั้งถุงนั่นแหละไม่ได้อันนี้
ขวัญเราไปเล่น
นี่เรานี่นะเดี๋ยวมัน
ตู้กดตุ๊กตาที่เซ็นทรัลอีทวิวเลิศมาก
เดี๋ยวมันจะเลื่อนเลอะมีเครื่องสำอางมีนะ ผ้ามีด้วย
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ